สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็จะมาพูดที่เกียจพูด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์ I hope this battle is as real as it feels.
ไป เป้าหมายหาเอ เค
I've been tricked before.
ตก บายไปเลย จบไวขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นแมปไหมก็แมปไหม หวันถูถูดู เออ ไอ้อันนี้ไอ้นี่อันนั้น ตรงนี้มีปืน หยิบปืนแล้วมันรีบ หนีหนีหนีมันหนีมันหนี เอาหนีหายไปเลย นี่ไปเปิดไปก่อนแล้ว เอเคค่ะ โอ้เลเคมังกร ผมได้เคมังกรไป อยู่แล้วโดนหลัง
Double kill.
เกือบตาย เกือบตายเลย ทุกคนคิดว่ารีบไปดีกว่า ไปทุกคน รีบไปดีกว่า ก่อนที่จะโดนฟันและตาย เดี๋ยวน่าจะไม่ทัน แล้วก็ข้อบวก ปืนไม่ค่อยดีเลย เอาอะไรไปไอ้ที่ไม่ค่อยดีที่ตายอ่ะ ตายโคตรไวอะเมื่อกี้ เริ่มแหลมนะ ไปเลยดีกว่า มีตัว มีหนึ่งอ่ะ ไหวแล้วโดน โดนหน้า มีหนึ่งก็เอาวะ ป่า ไอ้จ้า หลักก็จะเอาอีกเหรอ นั่นไงเด็กเก้าเก้าทุกคน เด็กเก้าเก้า พี่ลบแน่เลยอ่ะ นานกว่าแล้ว แล้วเขาได้มันก็มีคนสู้มาอยู่เขา โชคร้ายอะไรเบอร์นั้น โชคร้ายเบอร์นั้นเลยเหรอ โชคร้ายอะไรเบอร์นั้น เจอละเจอละ
Triple kill.
พี่ขอไม่พูดนะแป๊บนึง พี่ขอ อุ้ยตายแน่เลย พี่อะไรก็ตายบอก โอ้ยมันจะเก้าเก้าเลยล่ะตอนนี้ ไปพี่ไม่สนพี่ไปแล้ว อยากตาย พี่ไม่อยากตุย แล้วมันตามหลังพี่อยู่ ภารกิจหา เอ เค น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ คนเห็นใช่ไหม ทุกคนเห็นพี่ใช่ไหม แม่ง แบตเตอรี่ต่ำกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยกูลบแน่ แบตเอากูลบแน่ ไม่กล้าออกไปเลย โชว์ก่อน อู้ จะสู้เขาได้ไหม
Quadra kill.
พี่ปล่อยแมงมุมก่อน ถ้ามันมาข้างหลัง ตาย โอ้ภารกิจหา เอ เค ได้แล้ว แต่ถ้าภารกิจได้ที่หนึ่ง ถ้าไม่ได้ที่หนึ่ง ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วไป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 ต่อไปต่อ พี่รอดแน่วะ แม่งเดี๋ยวก็ไม่รอดละใช่ไหมเดี๋ยว ไอ้ใจมังกรก็หนักโอ้ย ภาพก็บอสวย ไป ราชัน ชัยชนะของราชันครับ ถ้าคลิปมันตัดเองก็ไม่ต้องสงสัยครับ เมมเต็ม โอ้ถ้าพี่ ทุกคนครับ ใครโดนยิงแล้วทุกคนจะแบบ จะพูดยังไงบ้างอ่ะเออพี่อยากรู้อ่ะ อืมไม่ ผมจะซื้อนี้ ตัวนี้ โอ้แล้วมันดันมาด้วย เฮ้ย ที่ทำเลผมได้เปรียบนะ เออที่ทำเลผมได้เปรียบ เช็คเค เอารถคันนั้นเหรอ เจอ เดี๋ยวทุกคน เอารีบไปเด็กเก้า โอ้ย ไวไฟก็หายแย่ ใช่ปะพี่ตายแล้วตอนเนี้ย โอ้ยเชื่อมเน็ต เน็ตไม่มีว่ะทุกคน นะ ไวไฟก็ได้วะ เนี่ย อ่าพี่แหละ งั้นก็กล่าวไว้เพียงเท่านี้โอ้ โหเหี้ย เอา อ่ะ กราบไว้เพียงเท่านี้ นะครับบ๊ายบาย